อ่าครับตอนนี้ เดินจากตลาดอินโดจีนมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัย ครับ ปกติชาวบ้านจะเรียกวัดนี้สั้นๆว่าวัดศรีวิชัยนะครับ โอ้โห ข้างในกว้างขวางมาก หลายคนใช้เป็นที่จอดรถเวลามาตลาดอินโดจีน สิ่งสำคัญในวัดครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากในวิหารที่ผนังเป็นกระจกใสนะครับ นี่ก็จะมีเจดีย์อยู่หน้าวิหารครับ ครับ ส่วนอีกหลังหนึ่งด้านนั้นก็จะเป็นโบสถ์ครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วครับ จะพาไปดูข้างๆโบสถ์จะมีพระธาตุจำลองฮะ นี่เป็นวัดที่สวยมากครับ มาตลาดอินโดจีนก็ลองแวะเข้ามานะครับ ไหว้พระขอพร ในวิหารหลังใหญ่นี้ได้นะครับ สวยมากครับ